สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในเกม Bleach Brave Souls โดยผมซิล วันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวละครตัวใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่อยู่ในตู้ใหม่ตอนนี้ก็คือซาโดะยาเซโทระนั่นเอง ตัวละคร พี วี พี อีกหนึ่งตัวของเกมนี้นะครับ เดี๋ยว เรามาดูกันว่าตัวละครตัวนี้จะมีความน่าเล่น จะมีความน่าสนใจ จะมีความน่าเปิดหาหรือเปล่านะครับ ส่วนใครที่มีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เพื่อให้คลิปนี้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นสำหรับใครที่ผ่านเข้ามาดูนะครับ จะได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนแล้วก็แม่นยำนะครับ ถ้าเกิดข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เราไปเริ่มกันได้เลย ในส่วนของตัวละครซาโดะนะครับ จะอยู่ในสังกัดของมนุษย์นะ เป็นตัวละครสีแดงธาตุกำลังนะครับ เป็นตัวละครสายโจมตีปกตินะ อ่า ส่วน killer ผู้สังหารนะครับ จะสังหารหัวหน้าหน่วย แล้วก็สเตอร์ลิตเติ้ลนะ เบิกเนตรช่องที่หนึ่ง ใส่เป็นสีแดง เอ ที เค นะครับ ส่วนใครที่ได้มา สองทับห้า หรือ สามทับห้า เนี่ย ก็ใส่เป็นสีเขียวแล้วก็สีฟ้า หรือใครจะเป็นสีแดงสีฟ้า หรือสีแดงสีเขียวก็ได้ เอาที่สะดวกนะครับ แต่อย่าไป แหวกแนวเป็นสีแดงสีม่วงนะ เออ มันไม่ได้นะ ในส่วนของลิงก์นะครับ ก็คือลด damage ที่ได้รับลง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้เลย ในส่วนของสังเวียน ในส่วนของสังเวียนนะครับ เมื่ออัพถึงเวลห้านะครับ เราจะได้ boost บวกสองมาเมื่อเริ่มต้นเกมเลยนะครับ ในส่วนของเวลสิบจะได้รับความเสียหายของการโจมตีปกติมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ในส่วนของลิงก์สังเวียนนะครับ ก็คือความเสียหายของการโจมตีปกติ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเล่นถึง rank ที่ห้าจะปลดลิงก์ที่สองมาก็คือ เอ ที เค บวกเก้าสิบ นะครับ ประมาณนี้สำหรับซาโดะ ในส่วนของสายการโจมตีนะครับ ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครสายตีใกล้นะครับ การโจมตีสีแดง skill สอง เป็น skill boost นะครับ หรือว่าเสริมพลังนั่นเอง ในส่วนของ passive skill นะครับ ตัวละครตัวนี้นะ กันสถานะอ่อนแรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มี super armor จำนวนหลบฉุกเฉินบวกหนึ่งนะครับ ในส่วนของ ability ติดตัวละครเลยนะครับ หนึ่งก็คือเพิ่มความแรงของ skill อ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลด damage ที่ได้รับลง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีอัตราหลบหลีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้นี้มาจากการอัพน้ำหอมนะ แล้วก็เมื่อเลือดน้อยนะครับ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย status ทั้งหมดจะเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้นี้ก็มาจากน้ำหอมด้วยนั่นเอง ส่วนไอ้นี้นะครับ เมื่อเลือดเหลือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือพูดง่ายๆว่าเมื่อ เอส พี เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะได้รับการลด damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ไอ้นี้เฉพาะโหมด พี วี พี หรือโหมดต่อสู้นะครับ ก็คือเมื่อตัวละครตัวนี้ฆ่าใครตายเนี่ย ตัวละครตัวนั้นจะไม่สามารถคืนชีพได้ ต่อให้ใส่ลิงก์คืนชีพก็ตามนั่นเอง แต่มันจะมีผลแค่โหมด พี วี พี กับต่อสู้นะครับ อ่า แล้วก็เพิ่มขอบเขตของการตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มฮิตของการตีปกติบวกหนึ่ง แล้วก็เพิ่มความเสียหายทั้งหมดเมื่อมอนไม่ติดสถานะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนอิจิโกะสีม่วงนั่นเองนะครับ ability ตรงนี้ อ่า แล้วก็ยืดเวลาของท่าเสริมพลัง ทะลวงบาเรียของศัตรู พร้อมทั้งยกเลิกกาศัตรูและโจมตีศัตรูซ่อนตัวด้วยนั่นเอง อีกทั้งนะครับยังมีเสริมเอฟเฟกต์ทักษะเวลาท่าเสริมพลังด้วย พูดง่ายๆอ่า เสริมเอฟเฟกต์ทักษะเวลาท่าเสริมพลังเนี่ยก็จะเหมือนกับจูฮาบัตตัว พี วี พี ลูเคียจุดจีนแล้วก็ชินจิใส่หน้ากากนั่นเองนะ ก็ถ้าให้พูดโดยภาพรวมนะครับ ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่มาตบเคมปาจิรุ่นที่เจ็ดโดยตรงเลยนะครับ ส่วนใครที่ถามว่าตบจูฮาบัตได้ไหมอันนี้ต้องไปลุ้นดวง ห้าสิบห้าสิบ ก็คือถ้ามันไม่ติดสถานะของจูฮาบัตน่ะหรือว่าสถานะเหน็บชา มันก็มีโอกาสสวนกลับมาชนะได้ แต่ถ้ามันติดสถานะเนี่ยมันก็ อาร์ ไอ พี เช่นกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการใส่ประดับแล้วก็ลิงก์ตัวละครกันเลย ในส่วนของประดับนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใส่โจมตีศัตรูซ่อนตัวนะ เพราะว่าตัวละครตัวนี้มีทั้ง super armor อ่ายกเลิกการเบรกศัตรูแล้วก็โจมตีศัตรูซ่อนตัว ฉะนั้นตัวนี้สามารถเอาไปลงดัน พี วี อี ได้นะครับ ก็ดีระดับหนึ่งเลยนะ จากที่ไปลองเล่นมานะครับ แต่ข้อเสียก็คืออ่าน้ำหอมใหญ่มันไม่สามารถลงได้นะครับ ก็คือเอาง่ายๆว่า ถ้าเกิดสัปดาห์ไหนที่น้ำหอมใหญ่มันมีสถานะอ่อนแรงอ่ะ ตัวนี้สามารถเอาไปเล่นได้ แต่ถ้าเกิด ดันน้ำหอมใหญ่สัปดาห์ไหนที่มีสถานะเผาไหม้สถานะแช่แข็งสถานะเหน็บชา ตัวนี้เล่นค่อนข้างไม่ work เพราะมันต้อง play safe เยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดสัปดาห์ไหนที่มันมีบ่ออ่อนแรงอ่ะ ตัวนี้สามารถเอาไปเล่นได้นะ ส่วนดันอ่าดันน้ำหอมเล็กอ่าพวกดันหยดน้ำอะไรก็แล้วแต่ตัวนี้สามารถเอาไปลงได้เลยนะครับ เพราะว่าบ่อสถานะมันจะไม่เยอะมันจะไม่ถี่เหมือนน้ำหอมใหญ่นะครับ ในส่วนของประดับนะ ผมจะให้เป็นของสายฟรีก่อนเราจะใส่ยาเม็ดอ่ะ สนับมือแน่นอนที่ทุกคนเห็นก็คือตัวละครตัวนี้มันไม่มีความเสียหายของการตีปกตินะครับทุกคนมันมีแค่ความเสียหายของ skill แรง ฉะนั้นการใส่ไอ้นี้ไปก็ไม่น่าเกลียดนะก็คือมันจะมีผลแค่สังกัดมนุษย์ที่สวมใส่ก็คือความเสียหาย skill เนี่ย ไม่ใช่สิความเสียหายตีปกตินะครับขออภัยเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ใส่เป็นกระต่ายสีขาว ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเอาไปลงดันนะส่วนบางคนบอกว่าพี่ถ้าเกิด เอช พี ติดลบศูนย์ไม่เป็นไรหรอก็คือตัวละครสายตีปกตินะครับทุกคน เอช พี ติดลบศูนย์ไม่เป็นไรแต่อย่าให้คีติดลบศูนย์ก็พอนะครับคือตัวละครสายตีปกติเนี่ยเขาจะเน้นในส่วนของ เอ ที เค สีแดงแล้วก็ค่าคีสีส้มฉะนั้น เอช พี เขาไม่ค่อยเน้นกันเท่าไหร่นะ สำหรับใครที่ดวงดีนะครับได้กระต่ายทองมาก็ใส่กระต่ายทองแทนไอสนับมือไปได้เลยก็จะประมาณนี้เลยสำหรับซาโดะยาเซโทระ ในส่วนของลิงก์นะครับ ไอ้นี้ลิงก์สำหรับการเอาไปลงดันนะอ่าถ้าใครที่ทันตู้โยรุอิจิซุยฟงก่อนหน้านี้ก็แนะนำให้ใส่ซุยฟงไปได้เลยนะครับ อ่าเพราะมันเพิ่มความเสียหายตีปกติ ยี่สิบ ไอ้นี้ผมผมเซตค่ามาแล้วนะเพื่อให้คลิปมันเร็วขึ้น ในส่วนของอีกตัวหนึ่งก็จะใส่เป็นทัตสึกิไอตัวนี้เป็นตัวของอ่าตัวเลขแต้มจากร้านค้า พี วี พี นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นคูคาคุ อ่าไอเนี้ยผมว่าผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเริ่มต้นเนี่ยหาไม่ยากเพราะว่าทัตสึกิกับคูคาคุเนี่ยมันเป็นตัวแลกแต้มของร้านค้า พี วี พี ตัวละหกร้อยนะครับแต่ว่าซุยฟงเนี่ยใครที่มาเล่นก่อนที่ตู้สิ้นเดือนจะเข้าอ่ะอ่ะมันจะมีตู้วนซุยฟงโยรุอิจิถ้าใครที่มีเนี่ยเนี่ยก็จะประมาณนี้สำหรับซาโดะ แต่ถ้าเป็นเซตที่ผมมองว่าดีจริงๆสำหรับมันเนี่ยก็คือตัวนี้เลย อ่าตัวนี้เป็นตัวหอคอยนะครับและก็พรุ่งนี้หอคอยก็จะเปิดแล้วนะเวลาบ่ายสองนะ ตัวนี้มันได้ทั้งตีปกติแล้วก็ลด damage ด้วยนะทุกคนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของพี่แว่นพี่แว่นนี้ก็ตีปกติด้วยแล้วก็ลด damage ด้วย อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นกิมจอนะครับก็ประมาณนี้สำหรับเซตของอ่าลงดันไอ้พวกนี้เป็นเซตลงดันหมดเลยนะทุกคน อ่าทั้งลิงก์แล้วก็ประดับเป็นเซตลงดันหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการจัดเซตของ พี วี พี สักเล็กน้อยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลย อ่าในส่วนของเซต พี วี พี นะครับผมจะใส่เป็นประมาณนี้นะอ่าผมจะเปลี่ยนจากไอตัวยาเม็ดเป็นกีตาร์นะครับ นะปิดก่อน เนี่ยผมจะเปลี่ยนจากยาเม็ดเป็นกีตาร์นะครับ เพราะเนี่ยมันจะได้เลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ในส่วนของเกราะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนออฟรองเนี่ยผมรีเป็นเกราะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนกระต่ายทองกับกระต่ายขาวออฟรองก็จะเป็น เอ ที เค สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของลิงก์นะครับ ผมจะเปลี่ยนจากสายลงดันเป็นสาย พี วี พี โดยตรง ก็คือผมจะเน้นถึกนะครับ ก็คือเนี่ยลด damage ที่ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามช่องเลยนะครับ ทั้งสามตัวเลย ก็ลด damage นะครับ ผมจะได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราคิดก่อน เนี่ยลด damage ผมจะได้อยู่ที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรา test ในส่วนของ พี วี พี ให้ดูสักตานะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นข้างบนนี้แล้วกันนะ อ่า เพราะตัวมันเป็นตัวมาตบเคมปาจิรุ่นเจ็ดโดยตรงเลย ซึ่งเคมปาจิคนนี้เขามีประมาณ สองทับห้า นะครับ เนี่ยเขาก็อัพน้ำหอม ยี่สิบ ไปเรียบร้อยแล้ว อ่า โอเค ในส่วนของเรานะครับ เคมปาจิ อ่า ซาโดะเนี่ย เรามีแค่ช่องเดียวนะ เนี่ย เรามีเบิกเน่แค่ช่องเดียว เขามีสองช่อง เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าซาโดะเนี่ยจะตบเคมปาจิในกี่หมัดนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย เอาละครับทุกคน คราวนี้เรามาอยู่ในโหมด พี วี พี ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะเลือกตบไอ้คนนี้ก่อนนะครับเนี่ย อ่า เคมเขียวเขา สองทับห้า นะครับ อ่า แล้วก็เคมส้ม หนึ่งทับห้า สกิชิมะ สองทับห้า โอเค ลองตบไอ้นี้กันดูนะ เป็นแค่ลองเชิงให้ทุกคนดูว่าไอ้ซาโดะเนี่ย มันจะตบไอ้สองตัวนี้ได้แบบชิวๆไหมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ let's go นั่นแหละครับ สามทีเคมปาจิสีเขียวไปละ นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ คลิปรีวิวสั้นๆนะซาโดะในโหมดอ่าในโหมด พี วี พี นะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราไปดูในโหมดของ น้ำหอมเล็กกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ let's go อ่าทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าของดันน้ำหอมเล็กกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าตัวละครซาโดะตัวนี้จะมีความน่าเล่นจะมีความน่าสนใจแค่ไหนนะครับ ในโหมดของ พี วี อี เมื่อกี้เราก็ได้เห็นในโหมด พี วี พี ไปแล้วนะครับ ว่ามันเป็นตัวมาตบสองเคมปาจินะครับ ส่วนปู่ยามะเนี่ยสาเหตุที่มันตบค่อนข้างลำบากเพราะมันไม่มีทะลวงอมตะนะครับ ฉะนั้นมันต้องรอให้ปู่ยามะอมตะหมดก่อน ถ้าเกิดตัวนี้ได้เบิกเนตรที่สูงขึ้นเนี่ยผมว่าน่าจะยื้อยื้อไหวแต่สำหรับผมผมว่าหนึ่งทับห้าเนี่ยน่าจะยื้อปู่ที่แบบเวลม่วงหรือว่าเบิกเนตรสูงกว่าเนี่ยไม่ไหวนะครับแต่ถ้าเป็นเข็มส้มกับเข็มเขียวที่มันไม่มีอมตะเนี่ยก็เหมือนที่ทุกคนเห็นในก่อนหน้านี้นะครับว่ามันตบแป๊บเดียวเลยนะครับ อ่ะในส่วนของการตีปกตินะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะครับ ในส่วนของ skill หนึ่ง นะจะเป็นการพุ่งไปตบข้างหน้านะส่วน skill สามก็เต็มหน้าจอนะครับ ส่วน skill สอง อ่ะเป็นการเสยหมัดไปข้างหน้านะครับพร้อมกับ boost ติดพลังนะ เนี่ย ตัวนี้ก็คือเป็นตัวละครสายตีปกตินะครับไม่ต้องเน้นใช้ skill นะ เน้นแบบตีปกติไปเลย ก็จากที่ผมดูนะครับตัวนี้ตีปกติค่อนข้างกว้างนะเพราะมันเพิ่มขอบเขตของการตีปกตินะครับทุกคนเนี่ยเห็นไหม Ultimate skill ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครซาโดะยาสึโทระนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูสรุปผลประกอบการของตัวละครตัวนี้กัน ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวตัวละครซาโดะยาเซโทระนะ ถ้าเกิดข้อมูลตรงไหนมีการพูดผิดพลาดหรืออะไรไปต้องขออภัยอีกรอบด้วยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เหมือนที่ผมบอกนะครับว่าเป็นตัวละคร พี วี พี ที่ค่อนข้างที่จะหลากหลาย เพราะมันสามารถไปเล่น พี วี อี ก็ได้ นะครับ ก็คือถ้าได้ตัวนี้มาเนี่ยได้ทั้ง พี วี พี แล้วก็ พี วี อี เลยนะครับสำหรับการรีวิวของ สาม ตัวละครใหม่ทั้งอิจิโกะเนี่ยผมก็ทำไปแล้วอูริวผมก็ทำไปแล้ว แล้วก็วันนี้ก็เป็นถึงคิวของซาโดะอีกนะครับ คราวนี้ก็รีวิวตัวใหม่ครบ สาม ตัวแล้ว ส่วนตัวละครหลังตู้เนี่ยจะให้ผมรีวิวตัวไหนสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ส่วนตัวละครหลังตู้ที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วจะมีอยู่ประมาณ สอง ตัวนะครับ ที่ผมนึกออก ก็คือโทชิโร่ซอมบี้แล้วก็ปู่ยามะบังไค สีฟ้านะครับ ที่ผมนึกออกนะ นอกนั้นผมยังไม่ได้รีวิวนะ ทุกคนสามารถขอเข้ามาได้เลย เพื่อที่ทุกคนจะได้ ดูคลิปเพื่อประกอบการตัดสินใจว่าตัวละครหลังตู้ที่ฉันได้มาเนี่ย ฉันจะปั้นดีไหม มันจะน่าเล่นดีไหมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับช่องซิลของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ